ใส่พริกใส่พริก เผ็ดปะน้อเนาะ เผ็ดหรือเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเกาเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศที่ในครัวแล้วค่ะทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกแล้วค่ะยายเพ็ญเฮ็ดหยังว่าตีมือนี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บกบวบค่ะทุกคนค่ะ ถาดใหญ่นึง เปอร์เซ็นต์น้อยๆเนาะค่ะเนาะหน่อไม้หน่อเดียวอ่ะ ฝานออกได้บ่ได้หน่อยยายเพ็ญต้มเรียบร้อยแล้วค่ะเห็ดที่ได้มาหมู่บ้านนั่นแหละค่ะทุกคนได้มาจากแมคโครหมู่บ้านเนาะพี่เพชรนี่ล่ะเอามาแกงใส่เลย ก็ดูจะเป็นกระกาบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะบรรยากาศเดียวแดดเดียวบดค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ร้อนมากอืมขณะนี้บด ก็เลยเฮ็ดให้ ครัวยายเพ็ญเป็นมืดๆแน่เนาะค่ะเนาะ บดแต่ว่า ร้อนค่ะทุกคนค่ะร้อนอย่างแห้งเลยตอนนี้ น้ำยานางยายเพ็ญ ยายเพ็ญใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ใส่พริกลงไปแล้ว เดี๋ยวจะใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็สิใส่ อ่าเห็ดกับหน่อไม้ลงไปก่อนค่ะ บวบวบไปใส่ที่หลังเนาะ อืม ลงไปลงไป คุณทิมกับห้อนหลายเห็นอากาศบดกำลัง ออกจาก ออกจากบ้านได้ด้วยค่ะเนาะเมื่อกี้นี้เราต้องพัดลมตลอดเวลาเลย <laughs> ฮ้อนแห้ง <laughs> ขณะนี้เราย่างอ้อมบ้านแล้วหาหอต้นไม้ เพราะว่า มันยังเลี้ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะเป็นเห็ดกินตะเวนแน่หน่อยหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ สี่โมงยี่สิบห้านาที ฮ้อนคักฮ้อนแน่พยากรณ์อากาศก็บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีฝนเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นถ้าเบิ่ง มันสิตกแท้บ่เนาะค่ะเนาะ สิถือบ้านยายเพ็ญบ่ อืม ใส่ลงไป ภาวนาฝนตกถึงบ้านยายเพ็ญน้ำเลยเด้อจะได้เย็นๆ <laughs> ยายเพ็ญก็สิใส่นี่เลยค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ใส่ตะไคร้แล้วเนาะค่ะเนาะใส่อ่าเห็ดกับหน่อไม้ลงไปก่อนบวบวบใส่ที่หลังเนาะค่ะเนาะใส่ลงไป น้ำยานางยายเพ็ญน่ะ จากต้นโพเจ้าของเลย จากต้นเลย ยายเพ็ญก็เอามาปั่นเนาะ ตะใบมาเลยมาลาก ใส่ลงไป โอ้เสียดาย มันมีเบออือ เห็ดหมูว่านเนี่ย ดอกแบบนี้มักกิน คุณจิ้มเป็นกับหัวยายเพ็ญมักกินเห็ด มักเมนูเห็ดเด็กกับทุกคน ลงไป ใส่ได้แต่บวบเนี่ยใส่ที่หลังเนาะ บวบ อ่าสองหน่วยหน่อยๆค่ะ บ่ใส่หลาย ใส่นั่นใส่นี่มันก็หลาย มันก็หลายเองเนาะค่ะเนาะ มันหลายอย่าง โลให้ เดือดจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็สิใส่บวบเนาะเพราะว่า อ่าหน่อไม้ก็สุกแล้วเห็ดก็สุกง่ายอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะบวบนี่ก็ สุกบ่ยากเดี๋ยวยายเพ็ญจะหั่นอันนี้รอเลย หั่นรอต้นหอม ผักอีตู ตกบ่เนาะ ฝนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกแท้บ่ เดี๋ยวแดดเยอะฝน เมื่อกี้คุณทีมยางมานี่บอกว่า มาจมมาจม <laughs> บอกว่า ต้นชมพู่อยู่ฟังทั้งคุณ มันเป็นดอกค่ะทุกคนค่ะอืมเป็นดอกดอกหลายเด้อค่ะทุกคน แมงกินใบกินดอกหมดเลยตอนนี้ต้นนี้คือกัน กินใบ ก็รู้คือกันว่าเป็นหยังขึ้นมา กินต้นชมพู่แท้แมงนี่ กินใบหมดเม็ดลิ้นเลยทั้งใบทั้งดอกเลย กำลังงามๆเดี๋ยวตะกลางเลยทีนี้ ผักขายายเพ็ญ เป็นยางหล่อเบิงเนาะหลังจากที่คุณทิมเพิ่นตัดนะคะทุกคน เนี่ยมันโป่งกำลังตะเปาะแต่แปะกำลังงามเลยยังว่านี่มีหนามมันโป่งใหม่เนาะ ถ้าไม่มีหนามค่ะทุกคนค่ะตะเปาะแต่แปะ <laughs> ยายเพ็ญอ่า มาเก็บได้มาแค่นี้เนาะเนาะเอามาหมดเลยดอกนั้นกำลังตะโมกำลังขึ้นค่ะขึ้นสันๆยายเพ็ญก็เลย บอกมาเนาะ เอาตัวยาวๆมา เก็บ อันนี้โลก่อนไปอีตู ทักทายเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้เมนูอิหยังกินข้าวเนาะมื้อนี้ เมนูคือกันบ่ บางเที่ยก็เฮ็ดเมนู อ่า ตรงกันกับ เอฟ ซี เด้ <laughs> ใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกใจตรงกันเลยว่าซั่นว่าทำเมนูเดียวกันเลย ยายเพ็ญกับเมียฝรั่ง บ้านๆเนาะค่ะเนาะกินนี่แหละค่ะถนัดถนัดเมนูอีสานค่ะทุกคนค่ะถนัดเมนูอีสานค่ะ อืม ประกอบคุณจิมเนาะเพิ่นก็อยู่ในช่วงลดน้ำหนักควบคุมอาหารเพิ่นก็กินแต่สลัดเพิ่นก็เลย กินหยังง่ายๆ น้อยมากที่จะเป็นสิเฮ็ดให้เรากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเรา เมนูที่เรากินประจำนี่คือสลัดหลายยามมื้อแลง นอกจากนั่นแหละค่ะที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ลาบหมูเมนูเรามัก ถ้าเราอยากแท้เนาะก็จังบอก <laughs> ว้าอบเอามากเลย ภาวนา ตกลงมานะ เริ่มเดือดแล้ว ทักทายเด้อค่ะเด้อ กินอยู่ง่ายๆ บ่หรูหรา มากมายหรอกยายเพ็ญไม่หรูหรา กินอยู่แบบบ้านๆแต่พอประหยัดได้ก็ประหยัดนะพ่อเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอน อืมมันไม่มีอย่างแน่นอนกับชีวิตนี่ ตื่นขึ้นก็จังว่ามีชีวิตอยู่เนาะพ่อเนาะ มันทำความดีอย่างเดียว ทำความดี เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหลายๆ เนี่ยยายเพ็ญก็อยู่แบบ เอ่อ บ้านๆเนาะค่ะเนาะ ดูแลครอบครัวดูแลแม่ดูแลน้องนี่แหละค่ะถึงเวลาก็พาน้องไปหาหมอจังซี่แหละค่ะทุกคนค่ะ บ้านๆบ้านๆ ไอ้ตูงามหลายสอน เดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วมันสุกไวมากเลย หน่อไม้กับเห็ดเนี่ย ของมันมีเลือดมีอยากเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยใส่บวบๆค่ะทุกคนค่ะใส่ลงไปเลย ก็ว่าบวบเริ่มสุก เขาก็ ใส่ หอมที่เขาเตรียมไว้เนี่ย กินได้ค่ะทุกคนมันจะง่ายมากเลยแกง อันนี้ เพราะว่า มันเป็นของไม่มีเลือดเนาะค่ะเนาะ อย่าไปผึ่ง กิน ตอนไหนในสองอาทิตย์ได้บ่ค่ะทุกคนค่ะเมนูเนี่ย เรามองหาเห็ดยายเพ็ญนะ น้ำตลาดตะลี่น้ำหางกันสั่นแล้วค่ะเนาะ <laughs> หากินง่ายมากเลย เพราะว่านานี่มันก็บ่มีเห็ดให้เขาไปหาอยู่ทางไหนอยู่แล้ว <laughs> นอกจากซื้ออย่างเดียวแล้วค่ะเนาะ ซื้ออย่างเดียว แล้วก็ใส่ผักขาผักชะอมลงไป เสียบนัว นัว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  สิบเด็ดอย่างออกมาไหมเพราะว่ามันมันเพิ่งปรุงใหม่มันบ่มีหนัง สิเอาแต่ หม่องจังสีมันออกเนาะค่ะเนาะแข็งๆออก ก็สิใส่หม้อเลยใส่หมดนี่เลย ใส่หมดนี่เลยหอมละมุนละไมละบัดนี้ ครั้งที่เราจะเพ่นอ่ะ บ่ได้ใส่เนื่องจากว่าผักขายายเพ็ญอ่ะ มันบ่ทันได้ปรุงยาว <laughs> เลยว่าได้ใส่เนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวได้บวบสุกแล้ว เดี๋ยวจะไปซิมเบิ่งค่ะทุกคน ชิมดู ใส่ยังเนียนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าชูรสยังบ่ทันได้ใส่ค่ะใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว นี่ ใส่น้ำปลา ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป นัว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  บวบสุกละสุกเร็วมากเลย นี่เป็นกะสิใส่นี่ใส่ต้นหอมลงไปค่ะทุกคนค่ะ ใส่หอมลงไป ใส่ผักอีตูใส่ผักขากินได้เลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ผักขาลงไป อู้ นั่นนี่เนี่ยก็เต็มหม้อคือเก่าหั่นล่ะยายเพ็ญเฮ็ด หอมละมุนละไมเลยเสร็จแล้วค่ะทุกคนแกงหน่อไม้ยายเพ็ญยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อมาทักมาทายนี่แหละกับเมนูเห็ดอยู่เห็ดกินคือเก่านี่แหละค่ะเมนูแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะใส่เห็ดค่ะใส่บวบบวบค่ะโอ้ยหอมมากผักขา <laughs> ออกกินมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> จิ้มหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะหอมหอมหอม หอมละมุนละไมเลย โอ้ย นะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ ใส่บวบพร้อม อร่อยอร่อย